ไอพี่ไป
ตังอีกแล้ว
เศษตังค์หลังตู้อะไปดิ
นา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 
ส่งเคาะน้องเขาหน่อยเถอะวะ
กราบสวัสดี เฮ้ยมันลอยอยู่บนหัวเรา มันยังลงไม่ถึง มันไปจิ๊กซอว์เปล่า
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
Marked a location.
ไม่ไม่มันมันลงกับเราเฉยเลยตัวนึง
มันไปหาพี่วลินอีกแล้วค่ะทุก คน
Watch out!
ไม่ต้องมาหากู
เฮ้ยมันมันมันลงตัวเดียวไปเอามันหรือเปล่า
ไม่ต้อง โอเคไปดิดิ ไม่ต้องมาลากกู
ไม่ใช่กูตาย
ไปโดดข้างหลังไว้พี่
ในห้องเปล่า ห้องโถงโล่งๆมันบอกนู่นห้องโถงโล่งๆหนูแลนมาอย่างเฮ้ยอะไร
โอ้ นี่
Marked a location.
เขาไม่มีปืนว่ะ
เออไม่มีปืนเลย
ทำไงกับเขาอะ อยู่ในสระว่ายน้ำครับ
ใช่เหรอโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิด
ข้างบน
โอ้
ข้างบนก่อน
ไม่ใช่เหรอ
สงสารครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สงสาร
อย่ายิงผมได้ปะ
ฮัลโหล อะไร
ฮัลโหลเพื่อนมีปืนเปล่า
อย่ายิงผมได้ปะอย่ายิงผมได้ปะ
ฮัลโหลมีปืนมีปืน
ค่าไถ่มีมีค่าไถ่ไปส่งดาวก่อนหนึ่งร้อยดาว
ฮัลโหล
ปืนเลยฮัลโหล
มีค่าไถ่
ไปส่งดาวมาเดี๋ยวนี้
เออ
ไปไปฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย
มามาส่งดาวแล้วจะปล่อยไป
ไปส่งดาวเร็ว
เหมียว Channel หนึ่งร้อยดวงค่าไถ่ค่าไถ่
หมอยครับหมอย Channel ครับ search ไปเลยหมอย
หมอย
Channel
หมอย Channel อ้าวอยากจะรอดหรือเปล่าถอดหมวก
พิมพ์พิมพ์ว่าไงอ่ะ
อ้าวเอามา
มาถอดหมวกมาให้หมดเอาชุดมาด้วย
พิมพ์พิมพ์ว่าไงอ่ะพี่พิมพ์ว่าไงอ่ะ
จะเล่นเปล่า ตอนเนี้ย
M E A W
แป๊บหนึ่งนะอย่ายิงนะ
Channel
ไม่เป็นไรเปลี่ยนไม่ได้
เออไม่ยิงไม่ยิงเหมียวไม่ยิงเหมียวไม่ยิง
เออไม่เป็นไรเหมียวยิงมายิงเอง
ไปไป
เออวันนี้ เหมียวไม่ยิงไหนมายังเดี๋ยวเหมียวรอดูอยู่แป๊บนึงเหมียวรอดูอยู่เหมียวไม่ยิงเหมียวไม่ยิง
เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน
เพื่อนอยู่ไหนอ่ะทำไมมาคนเดียวอ่ะ เฮ้ยเขาพับจอเขาพับจอมาแป๊บนึง
เอ็มเอ็ม
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน
เจอช่องรีดไถอะครับเจอช่องรีดไถอะครับส่งมายังส่งมายัง
เติม
เป็นไงเจอช่องรีดไถไม่ได้ไม่ได้ ปล้น
เออเจออย่างงี้
เกิดการปล้นเราบอกเลย
เจอได้สิบคนนะคุณ
ไม่ได้ไม่ได้เอ้าอยากมีชีวิตรอดแล้วเพื่อนไปไหนบอกมาก่อนเพื่อนไปไหนฟ้องเพื่อนอยู่ปะเนี่ยไม่ได้นะไม่ได้นะ เฮ้ยเพื่อนเขามาเพื่อนเขามามาร์ค
เพื่อนเขามาแล้วเพื่อนเขา
เออ
เพื่อนลงเพื่อนลงเพื่อนลง
เพื่อนเปล่าใช่เพื่อนเปล่าถามมาดิใช่เพื่อนเปล่าใช่เพื่อนเปล่า
ใช่เพื่อนเปล่าเขาพับจอดิ
ตุกติกเหรอเขาตุกติก
ตุกติกแล้วเล่น
ฮัลโหลใช่เพื่อนบ้าฮัลโหล
เออ เพื่อนเปล่าเดี๋ยวเพื่อนเปล่า
ฮัลโหลใช่เพื่อนมะเนี่ย
เพื่อนเปล่า
อ๋อผมมาหาเพื่อนผมมาหาเพื่อนไปไป donate ก่อนไปร้อยดาวไปไป donate ไป
เพื่อนเพื่อนผมมาเพื่อนผมมาเพื่อนผมมาฮัลโหลผมส่ง
ไม่มีตัวตัวเดินเข้ามา
ใครบอกให้เพื่อนมา
ไปแล้วยี่สิบดวง
ไปเร็ว
ส่งไปแล้ว
ใครบอก
ไปไป donate ก่อนไปเร็วไป
ยี่สิบดวงอ่ะ
ใคร
donate ก่อน
ไป
บอกให้เพื่อน
ร้อยหนึ่ง
ไป
มา
ฮัลโหล
ร้อยดาวเร็วไปเร็ว
ผมไม่ได้บอก ผมนี่อยู่เพื่อน
บอกให้เพื่อนหนีไปถ้าไม่อยากตายส่งดาวมา
เร็วเร็ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เราอะเอา
ส่ง
เพื่อนผมน็อกว่า
ส่ง
ดาวดิส่งดาวมาเร็ว
เพื่อนผมเหลือตัวเดียว
เหี้ย
ส่งไป
จะส่ง
ส่ง
แล้วยี่สิบ
ไม่ส่ง
ดาวมา
ดวง
จะส่งจะส่งไม่ส่งจะส่งไม่ส่ง
ส่งไปแล้วส่งไปแล้วส่งไปแล้ว
ส่งดาวมา
ไม่มีไม่มีไหนอะไหนอะ
ไปส่งดาวมาเร็วเพื่อน
อ้าวเล่นลิ้นเล่นลิ้นเล่นลิ้น
เหมียว Channel อ่ะ บอกให้เพื่อนดึงก่อนให้เพื่อนดึงก่อน
ไม่ได้เล่นเฮ้ยเฮ้ยพี่เฮ้ยไม่พี่
เขาบอกคอยเพื่อนดึงก่อนเร็วมาดึงก่อนเร็วดึงก่อนเร็ว
อย่าไม่พี่
Marked a location.
อย่า
ทิ้งปืนมาทิ้งปืนก่อนทิ้ง
ถอดบอกเพื่อนถอดปืนมาบอกเพื่อนทิ้ง
ตีพี่มาแล้วเมื่อกี้
ปืนก่อนทิ้งปืนก่อน
ปืนมา
พี่มันน็อก
เออบอกให้เพื่อนทิ้งปืนบอกให้เพื่อนทิ้งปืน
เออเออทิ้งปืน
อย่าเล่น
เพื่อน
ก่อนทิ้ง
ลิ้นอย่าเล่นลิ้น
ผมน็อกอยู่ใครยิงเพื่อนผมน็อกอ่ะ
ปืนมา
อ้าวก็บอกให้เพื่อนเขาทิ้งปืนมา
ปืนมาชุบเพื่อนมาชุบเลยเพื่อนมาชุบเลย
อ้าวอ้าวหยิบปืนเหรอหยิบปืนเหรอหยิบปืน
สกาสกาสกา
ไม่ใช่ไม่ใช่
เหรอ หยิบปืนเหรอหยิบปืนเหรอทิ้งมาทิ้งมาทิ้งปืนมาทิ้งปืนมา
ไม่ได้ยิงเฮ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมต้องไปดึงเพื่อนผมผมไปดึงเพื่อนผมก่อนทั้งนั้น
อ่าเดี๋ยวไปดึงเขาจะไปดึงเพื่อนเขาจะไปดึงเพื่อน
เลย เออ ทิ้งมาทิ้งสกามาโอเคเออ
อ่ามา มา
แม่งโจรช่องนี้มันโจร
สงสารเขา
นี่โจร
<laughs> ทิ้งปืนมาให้หมดเอ้ยเอ้ยเอ้ยฮัลโหลเพื่อนเอาชุดเอาหมวกออกมาให้ด้วย
อืม อ่าไหน
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
กระเป๋ากระโปรงกระเป๋าอะทิ้งออกมาให้หมด
เออกระเป๋ามาดิไม่มีกระเป๋าใช้
เฮ้ยใครถือปืนใครถือปืนเฮ้ยถือปืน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 
เออทิ้งทิ้ง
อย่ายิงเพื่อนผมน็อกก็เนี่ย
ทิ้งปืนทิ้งปืน
ทิ้งปืนมาทิ้งปืนทิ้งปืน
เออพี่ทิ้ง โอ้
เร็ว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 
เพื่อนทิ้งปืนเออ เฮ้ยหยิบหยิบปืนทำไมหยิบปืนไปทำไมหยิบปืนไปทำไมทิ้งทิ้ง
ทิ้งเลยทิ้งเลย
เฮ้ย
ทิ้งหมดเลยทิ้งหมดเลย
มาเก็บออโต้มาดิ
ส่งดาวย่างไปส่งดาวย่าง
ทิ้ง ทิ้งแล้ว
ไปส่งดาวย่าง
ส่งดาวมาเราจะให้รถหนีหนีไปตั้งตัวคันนึง
ส่งดาวยังไง
Two thousand years later.
เพื่อนมาชุบมาเพื่อน
รถมามีรถมาดาเซียมาดาเซีย
มีรถมา
เดี๋ยว
ไปไปดึงเพื่อนไปดึงเพื่อน
ไอ้ตัวนั้นตายเลยนะ
เหลือตัวรถดาเซียเหรอ
ระวังคานะเพื่อน
เอาเอา
นี่ว่าเหลือเชื่อนะเหลือเชื่อนะ
โอ้ พี่เบสโอ้เอาหัวมาหมงนี่หนูเฉย เฮ้ยเสียงเท้า โอ้ยเขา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 เออ
เพื่อนเรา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 
ไม่ใช่เพื่อนเขาเป็นตัวประกันเขาเป็นตัวประกัน
พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นด้วย
เออตัวประกันตัว
เขาไม่มีปืนใช่ไหม
เดี๋ยวผมเล่นด้วย
เอาไปเลยเพื่อนไปเลย
เฮ้ยเขาไม่เก็บของ
ไปเพื่อนขับรถไปเลยขับรถไปเลย
เพื่อนหนีไปเพื่อนหนีไปดิเพื่อนหนีไป เพื่อนขับรถ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เออเพื่อนไปเลยเพื่อนหนีไปเลย
ไปไหนก็ได้เพื่อนไปเดี๋ยว
จะไปเป็นไง
รถไปเลยให้รถไปคันหนึ่งไปเอา
จะยิงมั่วเนี่ยรถ
เออ เดี๋ยว
Watch out!
รถไป
เดี๋ยวมันงง
ไปไปเพื่อนเอารถไป
จ้ะ
อย่างนี้
ไม่รู้เพื่อนก็ไปหาปลาที่อื่น
ไม่
เอาเดี๋ยวเจอกันจำไว้ หินฮะหินฮะ
โอเคเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ขอบคุณมากครับ
ชื่ออะไรนะถามชื่อไว้ก่อน
ก่อนเดี๋ยวคุยก่อน
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ไปปาเปิดอะ
แล้วเพื่อนเขาไปไหนวะน่ะ
มีบอกมีบายบายด้วย
เอาเพื่อนเขาเอาเอาโดนยิงเขาตายแล้วเขาโดน เอ็ม สองสี่ยิงหัว
เฮ้ยเฮ้ยหน้าพี่มาพี่โดนชิดว่ะ ด่วนๆเลย
Watch out!
หาที่เลย
Watch out!
เดี๋ยวข้างนอกข้างนอก